ตรงนี้เหรอ ให้ผมกระโดดลงไปจุดใกล้ๆ เอาตรงนี้เหรอ อ่ะกระโดดลงไปบึ๊บ แต่พี่จะตกใจ เอ้ย พี่บี้เดอะสกาว่ะ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame วันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map กันอีกแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับไปท่องโลก Google Map หรือ Google Earth เนี่ยแล้วเจออะไรที่แปลกๆหรือน่าสนใจเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมก๊อปพิกัดได้เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ตอนท้ายไว้ด้วยว่าจะพาไปดูอะไรนะครับโอเคเมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเรามาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณ Maker Spotlight นะครับบอกว่าพี่ครับรูปต้นไม้ครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเรานะครับก๊อปลิงก์มาใส่เลยนะครับไปดูกันรูปต้นไม้จริงด้วยท่านผู้ชม มันเป็น เหมือนรูปต้นไม้นะครับแต่ว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับมันไม่ใช่ต้นไม้ถ้าเราซูมไปดูใกล้ๆเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนธารน้ำหรือว่าป่านะครับคือต้องซูมขึ้นไปสูงมากถึงจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนต้นไม้นะครับดูดิเนี่ยต้องซูมไปเยอะมากๆอ่ะอันนี้คือแม่น้ำทั้งเส้นนะครับเราต้องซูมออกมาขนาดนี้นะครับถึงจะเห็นว่ามันเป็นรูปต้นไม้ครับนี่คือภาพทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับเห็นอะไรแบบนี้ได้ทั่วโลกเลยแต่เจ้าสิ่งนี้นะครับเห็นได้ชัดมากเลยดูดิมันใหญ่มากๆนะท่านผู้ชมมันเป็นเหมือนรูปต้นไม้ที่มีธารน้ำอยู่ข้างในนี่แหละครับพลังของธรรมชาตินะครับที่นี่ฮะตั้งอยู่ที่ทวีปแอฟริกานะครับต้องหันทางนี้ฮะนี่ แอฟริกานะครับ อยู่ใน อะไรผมหาไม่เจอแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก อยู่ในประเทศนี้ฮะอยู่ในประเทศ บอตสวานานะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะท่านผู้ชมแต่อยู่ในประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่เราไม่ค่อยได้ยินกันเลยฮะท่านผู้ชมเนี่ยใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหถ้าเกิดเทียบกับหนึ่งประเทศอะดูดิมันใหญ่เป็นทวีปได้เลยนะครับแบบใหญ่แบบเท่าจังหวัดเนี่ยจังหวัดหนึ่งได้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับสำหรับเจ้าสิ่งนี้เราลงไปดูอะไรได้ไหมในนี้นะฮะจะดูบรรยากาศข้างล่างเฮ้ยเราสามารถลงไปดูได้นะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันอันนี้ ดูซิว่าข้างล่างเป็นยังไง เฮ้ยท่านผู้ชม รอภาพรวมแป๊บนึงนะครับมันเหมือนเป็นหนองน้ำที่เราอยู่บนเรือนะครับ อยู่บนเรือ ภาพรวมแล้วฮะ อยู่ในหนองน้ำสักที่หนึ่งนะครับดูดิ ข้างล่างมันเป็นแบบป่าน้ำอะไรแบบนี้นะครับด้านบนมันเลย เป็นอะไรแบบนี้นะดูดิเยอะมากเลยนะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูรอบๆมันเป็นอะไรประมาณนี้นะเป็นป่านะครับเป็นป่าชุกน้ำนะครับดูดิโอ้โหรีสอร์ทสวยมากท่านผู้ชม ดูดินั่งกินอาหารตรงนี้นะโอ้โหวิวโคตรสวยเลยนะครับเหมือนทุ่งนาไปพลางๆแต่ไม่ใช่ทุ่งนาเลยครับ เราไปดูตรงจุดอื่น ขออีกสักจุดหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนที่เที่ยวเหมือนกันนะเหมือนแบบที่พักแรมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็น แม่น้ำนะครับริมแม่น้ำขนาดใหญ่นะฮะว้าวสุดยอดเลยนะครับเจ้าสิ่งนี้นะครับ มองเห็นได้จากอวกาศเลยถ้าขึ้นมาแบบมองในระดับทวีปก็ยังมองเห็นเจ้าสิ่งนี้อยู่สุดยอดเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณ M10113 เด็กชายพงษ์นภัสนาคมีนะครับบอกว่ามีอะไรลอยอยู่เหนือตลาดครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับอะไรลอยอยู่เหนือตลาดเราไปดูกันฮะ แล้วก็ลิงก์มาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันเป็น Google Earth นะครับ เฮ้ยท่านผู้ชม มันคืออะไรครับเนี่ย เป็นเหมือนแผ่นสีขาวอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ถ่ายมาจากอวกาศแล้วก็เจอเจ้าสิ่งนี้บังตลาดอยู่หรอมันต้องเป็นอะไรถึงจะสามารถบังได้อะเราเคยเห็นเครื่องบินที่บินใช่ไหมแล้วแบบมาบังอะไรเงี้ยแล้วในอวกาศมันมีอะไรที่มันบังตลาดเราดิมันคืออะไรวะเนี่ยข่าวจั๊วเลยนะครับเราลงไปดูได้ไหมเอ่ยลงไปดูได้นะครับดูดิว่ามีอะไรอยู่ข้างบนไหม ลงไปดูซิ ขอดูหน่อยมีปะ ไม่มีตลาดเทศบาล3ประเทศไทยด้วยฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะท่านผู้ชม ที่นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ อุตรดิตถ์มีอะไรอยู่บนตลาดด้วยท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าต้องเป็น ปีกของดาวเทียมอะไรแบบนี้ป่ะหันมาบังกล้องพอดีในระยะตอนท้ายอะไรมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับแต่มันจะคงจะประมาณนั้นนะครับไม่งั้นมันคงเป็นยานอวกาศแล้วล่ะครับซึ่งแปลกประหลาดมากเลยนะฮะท่านผู้ชมเจ้าสิ่งนี้โอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณนารุโตะซาโตะนะครับบอกว่าเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกครับแล้วก็ ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลย มาดูกันครับเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกไป เกาะนี้เหรอ เกาะนี้คือเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกเหรอ จริงปะเนี่ย เกาะบูเว่นะครับเกาะบูเว่อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ แอตแลนติกตอนล่างนะครับอยู่ใกล้ๆขั้วโลกใต้เลยนะครับผู้ชม อันนี้คือห่างไกลสุดแล้วเหรอแล้วตัวแถวตรงนี้มันไม่ได้ห่างไกลสุดเหรอเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ได้ห่างไกลผู้คนสุดหรอ เพราะว่ามหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันกว้างสุดนะครับ ใช่เหรอแป๊บนึงนะครับผมหาข้อมูลก่อน เกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก ใช่ด้วยท่านผู้ชมเกาะบูเว่ เป็นเกาะในอาณานิคมประเทศนอร์เวย์และเป็นเกาะที่ไกลที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก แล้วก็มีพิกัดมาให้ด้วยนะครับ ขอดูข้อมูลนิดนึง โอ้ในวิกิพีเดียเขาบอกไว้เลยนะครับรายละเอียดนะฮะ สงสัยจะจริงว่ะท่านผู้ชมเป็นเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลกนะครับ เกาะบูเว่นะครับผมเพิ่งดูนะเนี่ยว่าเกาะบูเว่คือเกาะที่ห่างไกลที่สุดผมนึกว่าเกาะที่ห่างไกลที่สุด มันต้องอยู่ในมหาสมุทร แปซิฟิกซะอีกนะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับทางด้านซ้ายนะครับมีรูปเกาะด้วยท่านผู้ชม อันนี้คือเกาะนี้หรอคือใช่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รับประกันนะแต่ว่ามันมีให้ดูนะครับคือเกาะนี้หรอก็น่าจะใช่ละมั้งนะครับคือเกาะที่ห่างไกลสุดรอบเป็นเกาะภูเขาน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมด้านล่างก็ดูเป็นเกาะอยู่นะครับมีพื้นดินจริงๆอยู่นะครับมีโขดหินจริงๆอยู่ข้างบนก็เป็นหิมะนะครับ มีแค่ภาพเดียวเลยนะครับนะครับเกาะนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณเจนจีซ่านะครับบอกว่าคืออะไรแฮชแท็กครั้งแรกนะครับเราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยนะครับ มันคืออะไร จริงด้วยว่าท่านผู้ชมมันคืออะไรนะครับเหมือนแบบป่าที่เขาปลูกอย่างตั้งใจนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นแบบนี้ฮะดูดิเขาปลูกอย่างตั้งใจเลยนะครับไม่ได้แบบโมเมปลูกขึ้นมาแล้วแบบเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากอะโคตรใหญ่อะนะครับเขาพยายามจะให้มันเป็นอักษรอะไรหรอหรือว่าเป็นรูปอะไรหรือว่าเขาก็แค่ปลูกตามพื้นที่เฉยๆแล้วทำไมพื้นที่เหลือตั้งเยอะทำไมเขาไม่ปลูก แล้วทำไมเขาต้องปลูกแบบดูดิดูเส้นเห็นปะเส้นมันเป็นแบบเหมือนเป็นระเบียบมากเลยอะดูดิเป็นเส้นโค้งอะต้นไม้มันดูเป็นระเบียบมากเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรแฮะตั้งอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวมาดูกันที่นี่นะครับตั้งอยู่ใน ที่ไหนครับเนี่ยแป๊บนึงนะอ๋ออยู่อเมริกาใต้นะครับตั้งอยู่ในประเทศอะไรเอ่ยตั้งอยู่ใน บราซิลนะครับน่าจะตั้งอยู่ในเขตของบราซิลนะเส้นนี้นะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไว้ทำอะไรไว้ท่านผู้ชมซึ่งแปลกมากฮะแต่แน่นอนว่าต้องมีคนตั้งใจทำแน่นอนนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณนอตตี้เคอร์บี้นะครับบอกว่าพิกัดนี้อยู่ที่ไทยให้พี่โดดลงไปในจุดที่ผมปักหมุดไว้แล้วพี่จะตกใจกับคนคนนั้นแฮชแท็กครั้งแรกของชีวิตขอออกสัก EP จัดไปเลยครับอะไรหรอในประเทศไทยนะครับอ่ะไปกันนะครับปึ๊บ และอยู่ตรงไหนตรงนี้หรอให้ผมกระโดดลงไปจุดใกล้ๆเอาตรงนี้หรออ่ะกระโดดลงไปบึ๊บแต่พี่จะตกใจ เอ้ยพี่บี้เดอะสกาว่ะเฮ้ยที่นี่คือสตูบี้โอ้โหมีหลายคนด้วยเฮ้ยมาได้ไงครับเนี่ยนี่ตั้งแต่ปีไหนเนี่ยปี 2016 นะครับมิถุนายนนะครับดูดิตั้งแต่สตูแบบเป็นสภาพนี้นะครับใครที่ติดตามแบบช่องBieTheSkaอยู่ก็จะรู้นะครับว่าตอนนี้สตูเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับแบบตรงนี้ก็ไม่ได้มีน้ำมีหินแล้วนะครับเป็นที่โล่งๆกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเก่ามากๆเลยนะครับเจอพี่บี้3คนในภาพนี้เลยฮะนะครับเป็น Google Street View น่าจะเป็นทีมงานนะถ่ายไว้นี่ไงเพลินพุงอ๋อนี่ครับช่องเพลินพุงเขาเป็นคนปักหมุดที่สตูไว้นะครับตั้งแต่ปี 2016 นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมจะไม่บอกแล้วกันว่าสตูนี้มาตั้งอยู่ที่ไหนโดยละเอียดนะครับเพราะว่ามันจะไม่ดีในการเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าผมเจอBieTheSkaใน Google Map แล้วกันนะครับขอจบไปกับหน้าพี่บีแบบนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับกับการพาไปท่องเที่ยวรอบโลกกับ Google Map นะครับหรือว่า Google Earth นะหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันใครที่ชื่นชอบก็สนับสนุนง่ายโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับไงไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีครับ